ครับผมหลังจากที่ฝนตกหนักมานะครับ ทั้งคืนนะครับ น้ำก็ท่วมนะครับ หลังจากเอาดินเข้าเมื่อวาน หกรถ 10 ล้อนะครับ ก็เกรดเสร็จแล้ว ฝนก็มาตกทั้งคืนครับ ทีนี้เราไปดูด้านในกันนะครับ สภาพจะเป็นยังไงครับ ครับ บริเวณก็เปียกหมดนะครับ ชื้นหมดนะครับ อันนี้ครับ นี่ครับ แฉะหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับ ที่ช่างทำไว้ครับ ก็ยังอยู่ดีนะครับ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นโรงรถนะครับ ที่ปิดสังกะสีไว้จะเป็นเสาครับ โอ้โห ดูผลงานครับ ฝนนะครับ แฉะมากครับ โอ้โห ฝนก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับ นี่มาดูหลังบ้านนะครับ สภาพเป็นยังไง อ๋อ แห้งดีนะครับ อันนี้เป็นรางน้ำนะครับ กันน้ำไหลเข้ามาหลังบ้านครับ ครับ ก็ยังแฉะอยู่นะครับ น้ำก็ยังไม่หมดนะครับ ฟ้าฝนก็เป็นใจมากนะครับ พายุก็ไม่รู้กี่ลูกครับ มีมู่หลาน แล้วก็อะไรต่อไม่รู้ ไม่ได้จำแล้ว มาเยอะมากครับ ครับ ขอกำลังใจด้วยนะครับ อันนี้คือภายในบ้านนะครับ อันนี้บริเวณครัวนะ นี่จะเป็นซิงค์ ซิงค์เตาแก๊สนะครับ นี่เป็นห้องน้ำสองห้องครับ อันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับ นี่ก็เก็บปูน อุปกรณ์การช่างครับ แล้วก็มาด้านนี้เป็นบันไดขึ้นครับ นี่เป็นห้องนอนสองนะครับ โอ้โห เต็มหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นชั้นสอง เอ้ย นี่เป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับ นี่เป็นตัวบ้าน แฉะมากครับ หลังจากฝนทั้งคืน